ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะมาฟัง เรื่องพระอาสีติ องค์ที่6นะครับ พระวักกลีเถระ ข้าแต่พระผู้มีพระเจ้า ข้าพระองค์จะแผ่ปิติสุข ให้ซาบซ่านไปทั่วร่าง และปิติและสุขนั้น จะข่มความหิวให้ระงับลงได้ ข้าพระองค์ จักสามารถอยู่ในป่าใหญ่ที่แห้งแล้ง เช่นนี้ได้ บุพกรรมในอดีต ท่านวักกลีเถระ ครั้งพระปทุมุตระพุทธเจ้า ไปวิหารยืนฟังธรรมท้ายบริษัท เห็นพระศาสดา ทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่ง เป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้น้อมใจไปด้วยศรัทธา จึงคิดว่า แม้เราก็ควรเป็นเช่นนี้ในอนาคต จึงนิมนต์พระศาสดาถวายเป็นทาน เป็นเวลา7 วัน ถวายบังคม พระทศพลแล้ว กระทำความปรารถนาว่า พระเจ้าข้า ด้วยกุศลกรรมนี้ ขอข้าพระองค์ ซึ่งเป็นยอด ของเหล่าภิกษุ ผู้น้อมใจไปด้วยศรัทธา ในพระศาสนา ของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เหมือนภิกษุที่พระองค์ ทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งเอกตทัคคะ ของเหล่าภิกษุผู้น้อมใจไปด้วยศรัทธา พระบรมศาสดาทรงเห็นว่า ความปรารถนาไม่มีอันตราย จึงพยากรณ์และเสด็จกลับไป ฝ่ายท่านกระทำกุศลตลอดชีพแล้วเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเทวโลกและมนุษย์ สมัยพุทธกาล ในสมัย พุทธกาลนี้ ท่านวักกลีเถระ มาบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง ในพระนครสาวัตถีชื่อว่า วักกลีมานพ เมื่อเจริญวัยแล้ว ได้เล่าเรียนศึกษา ศิลปวิทยาตามลักษณะตามลัทธิของพราหมณ์ จนจบไตรเพท บวชเพราะอยากเห็นพระพุทธเจ้าตลอดเวลา ครั้นเที่ยวไปในนครสาวัตถี พระวักกลีมานพได้เห็นพระองค์ ก็บังเกิดความเลื่อมใส ในพระพุทธรูปโฉมของพระองค์ไม่อิ่ม ไม่เบื่อหน่าย ในการดูอยากดูทุกเมื่อ จึงคิดว่า ถ้าเราได้บรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนา จักได้เห็นพระพุทธองค์อยู่เป็นนิจ ครั้นคิดอย่างนั้น จึงได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ครั้นบวชแล้วแทนที่จะท่องบนสาธยายธรรม และบำเพ็ญเพียรในกรรมฐาน แต่ก็หาได้ทำเช่นนั้นไม่ มัวเมาแต่เที่ยวดู พระรูปโฉมของพระบรมศาสดาอยู่เท่านั้น พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสอะไร กะท่าน ท่านก็เที่ยวตามชมเชยอยู่เช่นนั้น ถูกพระพุทธองค์ขับจากสำนัก ครั้นต่อมา พระบรมศาสดาตรัสสอนว่าดูก่อนวักกะลี เธอต้องการดูกายที่เปื่อยเน่านี้ เพื่อประโยชน์อะไร ดูก่อนวักกะลี ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม แม้พระองค์ทรงตรัสสอนอย่างนี้แล้ว ท่านวักกะลีก็ยังไม่ละ ซึ่งอันดูพระองค์ หลีกหนีไปที่อื่นเสีย พระบรมศาสดา จึงทรงดำริภิกษุ นี้ถ้าไม่ได้ ความสลดใจเสียบ้างแล้ว ก็จะไม่บรรลุมรรคผลธรรม ครั้นทรงดำริในพระทัยอย่างนี้แล้ว จึงจวน ถึงจะ ถึงวันเข้าพรรษา พระองค์จึงเสด็จไปสู่ กรุงราชคฤห์มหานคร ในวันเข้าพรรษา พระองค์ มีฎีกา มีพระพุทธฎีกา ประนามขับไล่พระวักกะลี เสียจากสำนักของพระองค์ว่าอเปหิวิกลี ดูก่อนวักกะลีภิกษุ เธอจงหลีกไปให้พ้นจากสำนักของเรา น้อยใจจึงคิดฆ่าตัวตาย ท่านวักกะลีเกิดความน้อยใจพระบรมศาสดา ไม่ทักทายปราศัยอะไรอีกแล้ว เราก็ไม่อาจที่จะอยู่ที่ เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ตลอดไตรมาส มีความเสียใจที่จะไม่ได้เห็นพระองค์ จึงหลีกออกจากพระพุทธสำนักแล้วคิดว่า เรามีชีวิตอยู่จะมีประโยชน์อะไร เราจะกระโดดภูเขาตายเสีย ครั้นคิดอย่างนี้แล้ว จึงขึ้นไปสู่ยอดเขาคิชฌกูฏ พระบรมศาสดาทรงทราบถึงความลำบากของท่าน จึงแสดงพระองค์ให้ปรากฏ ในที่เฉพาะหน้า เพื่อจะให้พระวักกะลีเถระ เกิดปิติสมนัสแรงขึ้น เหมือนหลั่ง กระแสน้ำลงในสระที่แห้ง จึงตรัสพระคาถาในพระธรรมบทว่า ภิกษุผู้มากด้วยความปราโมทย์เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จะพึงบรรลุธรรม อันสงบที่ระงับสังขาร เป็นความสุข บรรลุพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทา ท่านเกิดปิติและปราโมทย์อย่างแรงกล้า มาเฝ้าพระบรมศาสดาโดยทางอากาศ นึกถึงพระโอวาทที่พระบรมศาสดาตรัสสอนข่มปิติบนอากาศได้เสียแล้ว ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทา ลงมาถวายบังคมพระบรมศาสดาที่เฉพาะพระพักตร์ เอตทัคคะในทางศรัทธาวิมุตติ ต่อมาภายหลัง พระบรมศาสดาประทับนั่งท่ามกลางหมู่พระอริยะ ทรงสถาปนาท่านวักกลีไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้น้อมใจไปด้วยศรัทธา ครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เชิญฟังคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ